เป็น Yorkshire Terrier ค่ะ
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้6 เดือนครึ่งค่ะ
ทุกตัวในที่นี้ได้วัคซีนหมดไหมคะพี่
ได้หมดค่ะ ถ้าได้อายุจะได้หมดค่ะ
ค่ะ
เป็นวัคซีนจากคุณหมอนะคะ เป็นขาวดำ 8,500 ค่ะ
ค่ะ ขาวดำราคาสูงกว่านิดนึง
ค่ะปกติหมื่นกว่า
ค่ะ
ตอนก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเนี้ย 4-5 หมื่น ตอนนี้ก็เหลือหมื่นกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาลงมา
ลงมาเยอะเลยค่ะ
เยอะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ยังไม่เต็ม3 เดือนค่ะ2 เดือนกว่า
ค่ะ พันธุ์แท้
แท้ค่ะ
สีนี้ก็ 4,900 เหมือนกัน
ใช่ค่ะปกติสีนี้จะแพงกว่า
ค่ะ ขาวช็อกกับขาวดำราคาต่างกันไหมคะ
ขาวช็อกเนี่ยปกติก็เป็นหมื่นนะตอนนี้เปิดอยู่ที่
ค่ะ
8,500
เกือบ2 เดือน เขาเป็นพันธุ์ตัวใหญ่ไหมคะนี้
ไม่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
5-7 โล
ราคาเขาต่างกันไหมคะ ตัวผู้กับตัวเมีย
ก็ เปิดอยู่ที่ 9,500 เท่ากัน
อ๋อ ราคาเท่ากันนะคะ ที่ 9,500 นะคะนี้ ค่ะ ดูหน้าเลยค่ะเนี่ยแบวน่ารักมากค่ะ
น่ารักไหม
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้องแมวและน้องสุนัขกันนะคะ ที่ร้านด็อกการ์เด้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านด็อกการ์เด้นนะคะ วันนี้เราจะมาชมน้องสุนัขกันนะคะ กรงแรกเป็นพันธุ์อะไรคะพี่
เป็น Yorkshire Terrier ค่ะ
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้6 เดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียคะตัวผู้
ตัวผู้ค่ะ
ราคาเขาเป็นยังไงคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ราคาสูงนิดนึงแล้วแต่ความสวย
ค่ะ ค่ะ ถ้าตัวนี้ประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 19,000 ค่ะ
ค่ะ เปิดอยู่ที่ 19,000 ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ค่ะ ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ถัดมา อันนี้ก็จะเป็นปอมนะคะ
สีดำก็จะราคาถูกหน่อยวัคซีน3 เข็มนะคะ
ค่ะ ทุกตัวในที่นี้ได้วัคซีนหมดไหมคะพี่
ได้หมดค่ะ ถ้าได้อายุจะได้หมดค่ะ
ค่ะ
เป็นวัคซีนจากคุณหมอนะคะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มได้วัคซีนคะพี่
ต้อง 45 วันขึ้นไปค่ะ 45 วันถึง2
ค่ะ
เดือนต้องเป็นเข็มแรก
ค่ะ แต่ก็คือถ้าถึงอายุทางร้านก็จะให้ทุกตัวอยู่แล้ว
ใช่ ต้องให้คุณหมอลงให้ทุกตัวอยู่แล้วค่ะ ตามอายุ
ค่ะ ค่ะ ปอมสีดำราคาเขาจะเท่าไหร่นะคะพี่
เที่ยวนี้เปิดอยู่ 4,500 เองค่ะ วัคซีน3 เข็ม
ค่ะ แล้วถัดไปอีกสีหนึ่งล่ะคะ
ถ้าเป็นขาวดำ 8,500 ค่ะ
ค่ะ ขาวดำราคาสูงกว่านิดนึง
ค่ะปกติหมื่นกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สวยงามนะครับ
ค่ะตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
ตอนนั้นตัวเมียค่ะ
ค่ะ กำลังซนกำลังน่ารักเลยนะคะอันนี้ ค่ะ ถัดมากรงนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นปอมสีช็อกโกแลตค่ะ
สีช็อกโกแลตดูหน้าใกล้ๆสิคะเนี่ย <laughs> กำลังน่ารักเลยค่ะ อายุสักเท่าไหร่คะนี้
อายุมีเกือบ3 เดือนมีเกือบ2 เดือนกว่ามีค่ะ มี2ข้อ
ค่ะ อ๋อ 2 คอกนะคะ แล้วราคาเขาล่ะคะนี้
ช็อกโกแลตตอน ตอนก่อนอะ
ค่ะ
ตอนก่อนถ้าเป็นสีเนี้ย 4-5 หมื่นตอนนี้ก็เหลือหมื่นกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาลงมา
ลงมาเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอคะค่ะ
ค่ะ
สุนัขมากขึ้นหรือว่าความนิยมน้อยลงหรือว่ายังไงคะพี่
เศรษฐกิจมากกว่า
เศรษฐกิจใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กเปิดเทอมกันด้วยนะคะ ตอนนี้
สีนี้เราได้มานานเราได้มาเมื่อตั้งแต่8
ค่ะ
ปีที่แล้วอะ
ค่ะ ราคานี้ก็ยังถือว่ายังสามารถจับต้องกันได้นะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเปอร์เซียค่ะ
มีแมวด้วยนะคะเนี่ย <laughs> เปอร์เซีย
ค่ะ
ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ยังไม่เต็ม3 เดือนค่ะ2 เดือนกว่า
ค่ะ พันธุ์แท้
แท้ค่ะ
มีใบ
อ๋อแมวไม่มีใบค่ะหมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำใบเพชรแล้วเพราะราคาอย่างนี้ไม่ได้ทำนอกจากลูกค้าเขา
ค่ะ อ๋อ
fix จริงๆ
ค่ะแต่ถ้าทำจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ก็จะอีกราคาหนึ่ง ใช่
ค่ะ เปอร์เซียเท่าไหร่นะคะนี้
เปอร์เซีย 4,500 ค่ะ
4,500 นะคะกำลังน่ารักเลยค่ะ
ไม่น่าบู้อ่ะ
ขนมันผัดแล้วอะค่ะ
<laughs> ค่ะ ถัดมากรงนี้ละคะ
อันนี้ก็เป็นยอร์กเชียร์ตัวผู้ค่ะ
ยอร์กเชียร์ตัวผู้ <laughs> โอ้น่ารักนะคะเนี่ย ไซส์นี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ 5 เดือน5 เดือนครึ่ง
5 เดือนครึ่งนะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 15,000 ค่ะ
15,000 ค่ะ <laughs> กำลังน่ารักเลยค่ะนี่ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นชิวาว่านะคะ ตรงนี้ก็ได้วัคซีนแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วัคซีน3 เข็มเลยค่ะ
ค่ะ ได้รับวัคซีน3 เข็มแล้ว อายุเท่าไหร่นะคะนี้
เกือบ4 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ มี2สีไหมคะเนี่ย
เป็น tricolor ค่ะเขาเรียกมีคิ้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
tricolor
ค่ะ ราคาเขาเป็นไงคะ ถ้า tricolor
อ่ เปิดเท่ากันค่ะเนี่ย
ก็คือ 4,900
ใช่
ค่ะ สีนี้ก็ 4,900 เหมือนกัน
ใช่ค่ะปกติสีนี้จะแพงกว่า
ค่ะ อ๋อ สีนี้จะแพงกว่าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือขายราคาเดียวกัน 4,900 นะคะนี้ ตัวผู้หรือตัวเมียคะนี้
มีทั้งผู้ทั้งเมียค่ะ
ค่ะ
ตัวนั้นตัวตัวนี้ตัวเมียตัวนั้นตัวเมียตัวที่นอนข้างในตัวผู้
อ๋อ
อ๋อมีแค่สามตัวครับ
อ๋อมี 3 ตัวนู่นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ตัวผู้อยู่ข้างใน
ตัวผู้อยู่ข้างในใช่ไหมคะ ส่วนตัวข้างนอกก็คือตัวเมียนะคะนี้
อันนี้เป็นปอมหลายเดือนแล้วค่ะผัดขนขนกำลังขึ้น
อ๋อ ปอมกำลังผัดขนนะคะเนี่ย
เป็นขาวช็อกขาวดำ
ค่ะ ขาวช็อกกับขาวดำราคาต่างกันไหมคะ
ขาวช็อกเนี่ยปกติก็เป็นหมื่นอะตอนนี้เปิดอยู่ที่
ค่ะ
8,500 ขาวดำ 7,500
ค่ะ ขาวดำก็จะราคาถูกกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แจ็ครัสเซลค่ะ
แจ็ครัสเซล
ค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เกือบ2 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ เกือบ2 เดือน เขาเป็นพันธุ์ตัวใหญ่ไหมคะนี้
ไม่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
5-7 โลไม่ใหญ่
5-7 โลใช่ไหมคะนี้ ราคาล่ะคะนี้
4,900 ค่ะ
4,900 ได้รับวัคซีนแล้ว1 เข็มนะคะนี้ค่ะ <laughs> คอกเดียวกันไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะเขาคอกเดียวกันนะคะนี้ตัวผู้ตัวเมียก็ราคามันเท่ากันใช่ไหมคะพี่
ค่ะ เปิดเท่ากันเลย
เปิดเท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปอม
ใช่ค่ะแต่จะเริ่มถ่ายขนเปลี่ยนขนนิดนึง
ค่ะ ค่ะ <laughs> อันนี้กี่คอกคะเนี่ย
อันนี้2คอกค่ะ
ค่ะก็คือแยกสีเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อีกคอกนึงก็คือตัวนู้นตัวเดียวตัวไหนตัวสีส้มที่นั่งอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขาวส้มนอกนั้นคอกเดียวกัน
นอก สี่ตัวนี้คอกเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อายุประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
3 เดือนกับ5 เดือนกว่าค่ะ ตัวนู้น5 เดือนกว่า
ค่ะ3 เดือนกับ5 เดือนกว่านะคะเนี่ยค่ะได้รับวัคซีนแล้ว2 เข็มนะคะ
2 เข็มตัวนั้น3 เข็ม
ค่ะถ้าตัวพี่ในสุดนู่นนะคะนอนอยู่นู่นก็คือ3 เข็มค่ะ4 ตัวนี้ก็คือ2 เข็ม
ใช่ค่ะ
ค่ะราคาล่ะคะพี่
ขาวดำจะที่ 6,500
ค่ะ
ถ้าเป็นขาวส้ม 7,500 ค่ะ
ค่ะขาวส้มจะราคาสูงกว่า ค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
ทุกวันค่ะ
ค่ะวันหยุดนะคะแต่เลิกก็เปิดใช่ไหมคะ
เปิด แต่วันธรรมดาน่ะจะต้องหลังบ่ายโมงไปแล้ว
ลา ค่ะวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือจะมาเปิดร้านช่วงหลังบ่ายโมงแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือมาเช้า
เช้าค่ะ
ค่ะปิด
11 โมงอะไรเงี้ย
ค่ะปิดถึงประมาณสักกี่ทุ่มกันนะ6 โมงเย็นร้านอยู่ล็อกอะไรโครงการอะไรคะเนี่ย
6โมงเย็นค่ะ จะอะไรล่ะสนามหลวง2 โซน3แถว10
ค่ะ โซน 3แถว10
ร้าน ค่ะ
ค่ะ
ร้านด็อกการ์เด้นค่ะ
ค่ะร้านด็อกการ์เด้นนะคะก็มีเบอร์ติดต่อทางร้านได้นะคะอันนี้ก็คือเบอร์
ค่ะ ค่ะ
081-406-2693 ค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามกับเบอร์นี้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทางร้านมีส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะพี่
ก็มีค่ะแต่ว่าต้องดูว่าจังหวัดไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ไกลมากไปส่งเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเครื่องได้ไปแต่ถ้า
ค่ะ
แลแบบสุ่มเสี่ยงมากก็ไม่ไป
ค่ะก็เดี๋ยวรายละเอียดการส่งหรือว่าค่าส่งหรือว่าจังหวัดไหนที่ส่งได้หรืออะไรก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามกับพี่นะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นพันธุ์ฮิมาลายันนะคะ
สวยมาก ตัวใหญ่มากดูดิคะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ประมาณ8 เดือนค่ะ
ประมาณ8 เดือน
8 เดือนใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ
ใหญ่มากเลยเขาจะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหม
น้องอุ้มได้นะ
เขาจะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมคะเนี่ย
อีกได้นิดนึงค่ะ
ค่ะอีกนิดนึงโอ้นี่ค่ะเดี๋ยวลีอุ้มให้ดูนะคะนี่นี่นี่
โอ้หน้าก็สวยครับ
ค่ะ หิมาลายันนะคะนี้ค่ะดูสิคะเนี่ยเว้ย
มองหน้า
<laughs> น่ารักมากตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
มีผู้ตัวเมียตัวค่ะ
ราคาเขาต่างกันไหมคะตัวผู้กับตัวเมีย
ก็ เปิดอยู่ที่ 9,500 เท่ากัน
อ๋อราคาเท่ากันนะคะที่ 9,500 นะคะนี้ค่ะดูหน้าเลยค่ะเนี่ยแบลน่ารักมากค่ะ
น่ารักไหม
เขาให้ลูกนี่เขาจะให้เยอะไหมคะพี่
แล้วแต่ข้อเขานี่4ตัว
ค่ะ อ๋อคอกนี้ได้4ตัวค่ะนี่ค่ะ นี่ แมวจริงๆก็ส่งได้ใช่ไหมคะ
ก็ส่งได้ค่ะ
ค่ะ
แต่แมวเราจะทำน้อย
ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมน้องสุนัขและน้องแมวกันแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย